โอเคครับผมทุกคนก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ช่อง AHLEXTH นะครับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมาเปิดไข่ดีเหมือนเดิมนะก็ทำไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้มาเปิดใหม่ตามล่า Iron Warrior ครับผมหรือดาบยกนะครับไม่ใช่ดิ <laughs> เซตเลื่อยครับไม่ใช่ดาบยกนะเป็นเซตเลื่อยนะมันมีแค่ Legend เราก็ต้องจำใจใช้ Legend แหละต้องลบ ultimate 2ชิ้นที่มีทิ้งนะครับเพราะว่าผมหาทั้งวันแล้ววันนี้ไม่มีขายเลยนะมาเรามาตามหาไข่ดีเราเอาไปเปิดกันดาบยกอีกแล้วไข่สุ่มเลื่อยธรรมดานี่ก็ไม่มีขายนะทุกคนผมก็เลยจำใจต้องซื้อไข่ดีไปสุ่มเพื่อตามหานะครับมา100ใบครับผมคลิปนี้นะ คลิปนี้100ใบครับจัดเต็มครับแต่ ส่วนมากผมจะทำแค่50ใบใช่ไหมคลิปนี้จัดเต็มเลยไป100ใบนะครับคลิปที่ผมเคยทำไปคลิปที่แล้วนะครับเอาเข้าผิดอีกแล้วก็ได้ไข่เจนมาอันนึงนะครับแล้วเปิดได้ ประดับนะครับแล้วตัดแม่ง ไก่กาอาราเล่มากครับผมนี่ที่จริงผมตามซื้ออยู่นะแต่มันแพงครับ800บาท ตังค์ไม่ถึงครับก็เลยต้องเปิดไข่เพื่อเอาเจนไปเล่นเอาละกันนะครับ100ใบครับมาทุกคน ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผมลงทุนไปเท่าไหร่วะเนี่ย13M ก็ประมาณ130บาทนะทุกคนอ่ะ ไป ซามูไร Legend มาเลยครับผมอันแรกฮะซามูไร Legend ก็ออกเลยนะ เฮ้ยเอาเรื่องนะ ซามูไรธรรมดาฮะ ไปรัวๆครับโอเค เลื่อยมาเลื่อยมาก็โอเคครับ แต่เกชชาแมนนี่ออกเอ้ย Legend Monkey ครับผมโอเคเลย เฮ้ย Legend มันออกต้นเกมเลยว่ะทำไม Iron Warrior เซตเลื่อยไม่มาวะเนี่ย Legend เนี่ยมาแต่ธรรมดา เป็นไปได้อยากได้ Legend Iron Warrior มากกว่านะเนี่ย เอาไปแลกได้ไหม <laughs> เอาไปแลกได้ไหม Monkey King อีกแล้วไปรัวๆเลยครับผมคลิปนี้100ใบเราจะไม่มีการแบบลีลงลีลาเหมือนช่องอื่นนะครับเราเปิดแบบรัวๆครับ ดีโอเคมีแต่ไข่แบบธรรมดามาเลยนะ Golden Egg ธรรมดาเลยนะครับ ไม่มี Legend ครับตอนนี้ Legend ออกแค่2นะ Monkey กับ ซามูไรนะครับ โอเคมาจะครึ่งทางแล้วจะครึ่งทางแล้วโอเค Legend Monkey อีกแล้วสงสัยต้องได้ใช้ Monkey Legend แล้วเนี่ยดูทรงกันเนี่ย ถ้าครบส่วนก็น่าจะเอาไปไอ้นี่อีกเหมือนเดิมนะครับเอาไปตีขึ้นบวก10เป็นอ72 74ประมาณนี้อ100ไม่ไหวหรอกต้องใช้งบ หมดเป็นพันอะ เพราะว่าขึ้นบวก10ธรรมดายังยากเลยนะทุกคน ตีกว่าจะขึ้นบวก10เนี่ยหน้าที่ผมมีหน้า ultimate เนี่ยกว่าจะขึ้นเนี่ยหมดตังค์ไปหลาย M เหมือนกันซื้อมาไม่เท่าไหร่หรอกซื้อมาไม่กี่ M หรอกแต่เอาไปตีอะเสีย M ไปอีกหลาย M เลย นะครับเปลืองตังค์ครับไม่รู้ว่าจะขึ้นบวก10ได้ทั้งหมดหรือเปล่านะ เผลอๆเนี่ย15ชิ้นเนี่ยตีบวก10ได้ถึง2ชิ้นหรือเปล่านะเนี่ยน่าจะได้แค่ชิ้นเดียวมั้งเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย นะครับ คือมันตีบวกยากแล้ว ใบบวกแม่งก็แพงด้วยนะทุกคน เรา M ก็แพงด้วย M ละ10 บาทนะครับ ดีเจนเริ่มไม่ออกแล้ว เริ่มแห้งแล้วทุกคน เริ่มแห้งแล้ว เอากด enter ไป แกชาแมนมันเป็นไข่ที่ผมไม่อยากเปิดเลยนะ <laughs> แกชาแมนเนี่ย รอนวอริเออร์ไป ตามหาซื้ออยู่นะแต่มันไม่มีก็จำใจต้องซื้อไอ้นี่มาเปิดนี่แหละนะครับทุกคน ถามว่าเสียดายไหมเสียดายแหละ ผมเติมมา300 บาทเนี่ยผมหาตังค์เพิ่มอีก500ผมก็ได้เซ็ตมาเล่นแล้วเนี่ย นะครับแต่มันก็มีอยู่แต่ผมเก็บไว้ใช้นะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ถึงสิ้นเดือนนะครับ ต้องถนอมตังค์ไว้หน่อยช่วงนี้หมดแล้วครับผมโอเค มาดูกัน เริ่มที่ซามูไรก่อนแล้วกันนะไม่แกชชาแมนก่อนแล้วกัน22ใบนะทุกคน เยอะมากไป ครับรีเจนเป็นเช่านะ ปั๊บรีเจนเช่าอีกแล้วครับผม โอเคเกลือเน้นๆครับ เกลือเน้นๆครับ <laughs> โอ้โห อะไรครับเนี่ย unique ยังไม่ออกเลยนะ เฮ้ย ไม่เล่นไปโอเคแลมือแลฮะ ถุงมือแลครับ หินป้องกัน skill Iron Warrior เอ้ยเสื้อแลว่ะ เซ็ตเลื่อยมา30ใบเลยนะมีลุ้นอยู่นะมีลุ้นที่จะออกหลายใบอยู่ ออกหลายชิ้นส่วนอยู่นะครับ ถ้าไม่เกลือซะก่อนนะ เสื้อ unique ครับอันนี้ขายได้มีราคาอยู่นะเนี่ยเสื้อ Gatchaman unique เนี่ย แต่ไม่น่าจะได้เอาไปขายหรอกเอาไปผสมครับ หลัง legend ถ้าจะเอาไปผสมจาก legend ขึ้น ultimate เนี่ยสำหรับผมมองว่ามันโคตรยากเลยนะทุกคน โคตรของโคตรยากเลย <laughs> ถ้าเอา rare ไปขึ้นเป็น legend นี่ ยังถือว่าพอได้นะถ้าเอา legend ไปขึ้นเป็น ultimate เนี่ย หมดตังค์ไปกี่ M ก็ไม่รู้นะ ไปโอเคไข่นี้ก็ได้ rare มา2อันอยู่นะก็ไม่ถือว่าเกลือสักเท่าไหร่นะทุกคน ต่อไปเป็นซามูไรแล้วกันนะทุกคน20อันครับผม ไปของเช่าอีกแล้ว โอเคของกากของเน่า ถุงมือของเช่า โอเคผม unique อันนี้น่าจะขายได้เหมือนกันแต่ไม่ได้ขายครับเช่นเคย unique ครับรองเท้าอันนี้ขายไม่ได้คือเน่าเลยนะครับ ขาย 15,000ยังขายไม่ออกนะตอนนี้ ผมตั้งร้านขายทั้งวันยังขายไม่ออกเลย 15,000นะครับ ไป เกลือไป ยังไม่มีอะไรเลยนะยังไม่มีอะไรเลยนะสำหรับไข่ซามูไรนะครับ unique อีกแล้วครับ unique มา3ครับ แล้วก็กล่อง skill กากๆครับ unique มาชิ้นที่4ครับยังไม่มี rare โผล่มาเลยนะทุกคน เอาเป็นเรื่องแล้ว เป็นเรื่องแล้ว เป็นเรื่องแล้วครับ โอเค unique อีกแล้วครับชิ้นที่5ครับผม ชิ้นสุดท้ายบัตรดันไม่ใช่บัตรซอมบี้ เหลืออะไรอีก น่าจะเหลือแค่ซอมบี้ซะแล้ว น่าจะเหลือแค่ monkey นะครับผม เหลือลิงกับเซตเลื่อยครับโอเคกางเกงครับ unique ใบแรกก็มาเลยใบที่2 unique ครับผม จัดไป โอเค unique โอ้ย unique ออก3 ติดเลยอ่ะ นี่เกลือแล้วครับ เฮ้ย legend 7K บอง legend ครับผม ได้หลัง legend ครับ เอ้าเมื่อกี้ผมเปิด legend เหรอ โอ้ก็ว่าอยู่ไข่มันเลื่อนมาตรงนี้ไอ้บ้าเอ้ยกูตกใจมึงมา legend ง่ายๆเลยเหรอ เอาบองมาอีกแล้วเป็น unique ครับผมคราวนี้มันมี legend อยู่นะอันนี้นะ ผมก็งงเฮ้ยเมื่อกี้เปิดไข่ legend ไปผมไม่ได้ดูนะไข่มันเลื่อนมานะครับ ขอโทษที โอ้ตกใจแบบสุดขีดเลยเมื่อกี้ เราไม่ได้ดูว่าตัวเองเปิดไข่ legend โอ้โหไอ้บ้าเอ้ยก็ดีใจหมด ว่าได้บอง legend ที่ไหนได้เปิดไข่ legend ครับเมื่อกี้อ่ะเสื้อ unique ครับ unique ออกรัวๆเลยนะ unique ออกรัวๆเลยว่ะสำหรับไข่เนี่ยไข่ Monkey King อ่ะ ไป เหมือนจะไม่ได้อะไรนะเนี่ยสำหรับ 13M กูเนี่ย เกลือเน้นๆครับผม unique ออกรัวๆเลยเว้ยไม่มี rare ไม่มี gen ออกเลย What the fuck ห้าใบสุดท้ายครับ unique อีกแล้ว4ใบครับ unique อีกแล้วครับผมท่านผู้ชมเฮ้ย มีแค่ unique เหรอวะเฮ้ยเกินไปเปล่า เกินไปเปล่านี่ไข่ไซตามะเลยนะเนี่ย ไข่ ZM ไซตามะเช่นเคยนะเนี่ย ซื้อ M ก็ซื้อจากไซตามะนะเนี่ย โอ้โหต่อมาครับเป็น Iron Warrior แล้วกันนะเป็นเซตเลื่อยครับ เซตเลื่อย legend ครับมาขอสักชิ้นเถอะนะ30ไข่เนี่ยขอสักชิ้นเถอะเพื่อน ไม่มาเลยเว้ย โอ้โห เกินไปเป้าเฮ้ยเกิน ไม่มาเลยเฮ้ย unique ยังไม่ออกเลยนะ โอ้โห เฮ้ย10 ใบแล้วนะเนี่ย โอ้โห10 ใบครับไม่ออกสักอันครับอ่ะ regen ก่อนแล้วกัน regen monkey ครับ อะไรดีอะประดับ ขอประดับนะเดี๋ยวจะเอาไปผสม ไป กางเกงครับขอประดับได้เกงยังไงล่ะไอสัตว์ไป เฮ้ยมันไม่ออกเลยเหรอวะไอ้เหี้ย30 อัน ไม่เห็นออกเลย unique ก็ไม่ออกเลยเฮ้ยเกินไปเป้า เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ออกเลยนะทุกคนอันนี้คือ30 อันครับไม่ออกเลยครับ ออกยากไปไหนเนี่ย โอ้โห นี่คือเซตที่ผมตามหาเลยนะที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาก็คืออยากได้นี่แหละเซตเคียนี่แหละแต่แม่งไม่ออกครับทุกคน โอ้โห มารองเท้าเพียวๆอันเดียวเลยครับ สุดยอดสุดยอดจริง อ่ะเดี๋ยวเปิดไข่ซามูไรก่อนแล้วกัน regen นะครับ ขออะไรดีอันนี้ ประดับเหมือนเดิมแล้วกันนะ ไป กางเกงอีกแล้วครับโอเคกางเกง รัวๆครับ อ่ะ10 อันสุดท้ายได้หรือเปล่า ขอ unique สักอันก็ยังดีมา โอ้โห อะไรวะ เฮี้ยจัดครับโอ้โหเสื้อครับโอเคเสื้อมีระดับแรอยู่เฮ้ยได้หลังว่ะ หลังผมมีอยู่แล้วนะทุกคนนี่ครับใส่อยู่นี่ ส่วนหลัง โอ้โหทุกคน มาแค่นี้เหรอได้แค่3 อันนะ30 อัน30 อันนะครับไข่ ได้ unique มาแค่3 อันนะครับนอกนั้นเกลือล้วนๆครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปสรุปข้างนอกแล้วกันว่า ได้อะไรมาบ้างครับกระเป๋าน่าจะเต็มนะ เรียบร้อยครับเกินมาครับ อันนี้เป็น มันดูตัดไม่ได้เหรอตรงนี้อ๋อดูได้ครับโอ้โหตัด เน่ามากเฮ้ยทำไมมัน regen เหรอเนี่ย ตัดเจนเหรอทำไม มีแค่ hit defense อันเดียวอะ ตัดแม่งเน่าขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน What the fuck motherfucker โอเคเดี๋ยวมาดูตัดกันครับถุงมือ นี่ก็ตัดเน่าครับผมเน่ามากๆเลยครับ เสื้อนะครับเสื้อก็ ไม่ถือว่าเน่าเท่าไหร่ก็แต่ก็ไม่ได้เลยแหละนะครับ <laughs> ไหนล่ะกางเกงเมื่อกี้อ๋ออันนี้ตัด top อยู่นะ ขาดแค่สเปรย์ไม่ top ว่ะไม่ top เท่าไหร่นะ top แค่ฮิตนะทุกคน ยังไม่ถือว่าได้สักเท่าไหร่นะโอเคมี legend บองนะอันนี้ก็ ถือว่า top อยู่นะทุกคนได้อยู่นะครับไม่แย่นะไม่แย่ นะครับผมโอเคเดี๋ยวมา ผสมเลยแล้วกันนะต้องไปซื้อไอ้นี่อีกโอ้โคตรแพงเลยนะอันนั้นไอ item ผสมอะโคตรแพงเลยอันละ 50,000 บาทเลยนะทุกคน50 อันก็2.5 ล้าน เอามา40 อันแล้วกัน2 ล้าน จัดไป40 อันนี้ผสมได้กี่ครั้งวะ4 5 20ผสมได้8 ครั้งนะทุกคน เพราะว่ามันใช้ครั้งละ5นะครับ ส่วนหลังถอดออกมาก่อนส่วนหลังมีอะไรมั่งเมื่อกี้ นี่ฮะกระบองหงอคงอันนี้ก็มีอยู่นะครับ ใช้ไป 40% เลยนะ ล้มเหลวครับ What the fuck ก็เสื้อครับเสื้อ อันนี้แหละ เสื้ออ่ะโอเค unique ใช้ไป ใครที่บอกอยากดูคลิปยาวๆครับผมคลิปยาวแน่ครับช่วงนี้ครับช่องผมนะครับตั้งใจดูกันด้วยนะครับ เฮ้ยทำไมมันติดยากยังอ่ะทุกคน เกินไปแล้วนะเกินไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมีเสื้ออยู่นี่หว่า เสื้อแรงไง นี่ไง เสื้อแรงโอ้โหใช้25 อันเลยเหรอ แรขึ้น legend ใช้25เลยนะทุกคนโอ้เปลืองมากครับ โอ้โหล้มเหลว โอ้โห โคตรเปลืองแล้วแม่งแตกด้วยนะประเด็นแม่งแตกด้วยนะโอ้หมดคำสีว่าวครับผมหมดคำจะพูดต้องมาแล้วแหละนะครับติดยากชิบหายเลย โอ้โหล้มเหลวรัวๆเลยว่ะทุกคน อะไรวะ ขนาดใช้คูปองแล้วเนี่ยโอ้โหอันนี้หมดอีก โอ้แม่งแพงด้วยนะชิบหายอ่ะโอเคคลิปนี้มีพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวแม่ง M หมดซะก่อนนะเหลือแค่ 10M 11M นะครับ โอเคทุกคนก็ฝากท่านผู้ชมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยแล้วกันนะผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะผมก็รอติดตามไว้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้คงมีประมาณนี้นะผมมีเท่านี้แหละนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะผมอย่าลืม กดกระดิ่งนะผมเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อไปนะผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว โคตรเกลือเลยวันนี้เป็นวันที่โคตรเกลือเลยทุกคนกูจะลอง